กับฝากตังค์ให้มันนะสิ ฝากดวงเท่ากับฝากตังค์ให้มัน คนทำพิธีอะรวยเอารวยเอา อีคนฝากดวงชีวิตเหมือนเดิม ไม่ค่อยจะตื่นกันหรอกแสวงหาแต่ผู้พิเศษคนไทยอะทำงานเท่าไรก็เอาไปหมดกับพวกความเชื่อหมด แทนที่จะเก็บไว้ แทนที่จะเก็บจะออมไว้เงินทองอะ900กว่าบาทนะซื้อข้าวสารได้ตั้งกี่โล900กว่าบาทซื้อข้าวสารได้ตั้งกี่โล นี่จะเก็บตังค์ไว้แล้วคนไปทำพิธีแต่ละคนไม่ใช่ว่าคนจะรวยจะมีเงิน อย่าไปเชื่อเขา อินเดียเนี่ยมันแหล่งคนจนเลยนะคนจนตั้งเท่าไหร่คนจนมากกว่าคนรวยนะอินเดียน่ะ ดูสภาพความเป็นอยู่ในคนอินเดียน่ะ ถ้าเทพเจ้ามันทำให้ คนร่ำรวยจริงแล้วอินเดียมันไม่มีคนจนหรอกแต่ดูความเป็นจริงที่อินเดียนะ โอ้โหระบบคมนาคมเอ่ยระบบสาธารณสุขเอ่ย สกปรกมากสกปรกมาก นึกจะขี้ตรงไหนก็ขี้นึกจะเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยว นึกจะกินกันตรงไหนก็กิน ดูดิอาหารสตรีทฟู้ดมันน่ะ เห็นไหมคนอินเดียนั่นน่ะ เอามือคนเลยน้ำมันน่ะน้ำคั้นมันน่ะเอามือกวนเลย <laughs> อาหารมันน่ะเอามือตัก โอ้ย ไม่ไหวอะพัก พัก นะต้องตื่นก่อน ต้องตื่นก่อน เหลื่อมล้ำอันดับต้นๆเลย นะ แล้วจะไปฝากดวงไปอินเดียโอ้ย อีนี่ก็ไปสายพราหมณ์เต็มตัวแล้ว วันดีคืนดีเดี๋ยวขึ้นเวทีหมอลำวันดีคืนดีเดี๋ยวเอา จะเป็นอะไรก็เป็นสักอย่างเถอะมึงใครจะเรียกมึงอาจารย์ก็เรื่องของมึงเถอะกูไม่เรียกมึงแล้วคนนึงอ่ะ กูไม่เรียกมึงว่าอาจารย์แล้วคนนึงอ่ะ ใครจะเชื่อมึงก็เรื่องของมึงเถอะกูไม่เชื่อมึง เดี๋ยววันดีวันดีใส่ชุดลิเกขึ้นเต้ยเวทีหมอลำเดี๋ยววันดีคืนดีมาเป็นผู้วิเศษอีกแล้วมาเป็นอาจารย์อีกแล้ว มึงเอาสักทางเถอะ แล้วคนไทยก็เชื่อเอากราบ กราบ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม <laughs> ไปใครอยากเชื่อเชื่อนะไม่ได้ว่าอะไรใครจะไปเชื่อมันก็เชื่อไปดิฉันไม่เชื่อ ไปเรียกอาจารย์ด้วยเสนียดปาก ไม่เอา ใครจะเคารพศรัทธาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเคารพไปเถอะ ไม่ว่ากันการนับถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากจะนับถือเขาเป็นอาจารย์ก็ถ้าคิดว่านับถือเขาแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ นับถือไป ถ้าชีวิตมันดีขึ้นจริงก็นับถือไป ทำให้รวยขึ้นก็นับถือไปกราบกันไป มีคนบอกว่าพระไพวันไม่ค่อยพูดพอเป็นแพรรี่ปากจัดมึงไปอยู่ไหนมาอีน้อยมัวแต่ขายน้ำแข็งสิอีหา กูพูดแบบนี้เป็นพระกูก็พูดแบบนี้แหละมึงไม่ได้ตามกูเองแล้วมึงหาว่ากูไม่ค่อยพูดอีโง่ กูเบื่อนะอีพวกที่ชอบเอาให้พ่อให้แม่แก่ๆเล่นโซเชียลเนี่ย มึงไม่ไปขายน้ำแข็งล่ะแต่ละแนอะไรมาช่องกูล่ะ ไปขายน้ำแข็งนอน อีดอกเดี๋ยวน้ำแข็งก็ละลายหมด สารแหน ที่นี่ไม่ใช่บ้านมึงค่ะกูไม่ใช่ลูกหลานมึงอย่ามาสารแหนในช่องกูค่ะ เดี๋ยวกูด่านะคะ ไม่ต้องมาสารแหนค่ะที่นี่ไม่ใช่โรงน้ำแข็ง แกก็อยู่ส่วนแกวันพระนู่นไปถือศีลเข้าวัดนู่นมึงอะ จะตายห่าอยู่วันสองวันนี้แล้วไปอยู่ไหนมาคะ กูเนี่ยพูดความเรื่องความเชื่อกูพูดตั้งแต่เป็นพระแล้วไปย้อนดูรายการเก่าๆได้เลย ไม่ค่อยจะเตือน หลับลึกฝนยิ่งตกอยู่นะมึงเดี๋ยวก่อน <laughs> มีคนบอกว่ายายที่บ้านน้ำท่วมหรือยัง น้ำท่วมหรือยัง ดูแลโรงน้ำแข็งให้ดีก่อนมึงวันนี้ไม่มีใครซื้อน้ำแข็งมึงกินหรอกอากาศเย็นอย่างเงี้ย มึงขายน้ำแข็งไม่ได้หรอกวันนี้อากาศเย็นมาก เหงาหรือว่าอะไร มึงเหงาหรือว่าอะไรเหงาหรือว่าอะไรคะ เหงาหรือว่าอะไรเหงาหรือว่าง่อมหรือว่าอะไร หรือว่าเป็นอะไร แหมพอกูด่ากูพูดเรื่องฝากดวงเนี่ยร้อนเข้ามาอีนี่แหละเป็นอีนี่ตัวนึงอะที่ฝากไปกับเขาเนี่ย999กูว่าน้อยไปมึงน่าจะฝากไปสัก 9,000 ขายน้ำแข็งแล้วก็เอาเงินไปฝากดวงให้เขาเข้าไปขายนะขยันขายน้ำแข็งเข้าจะได้มีเงินไปฝากดวงมึงอะ ไม่ค่อยจะตื่น แก่แล้วแก่เลย หลับลึก <laughs> ระยองตอนนี้กำลังท่วม บางที่หนักเอาน้ำท่วมเหรอคะที่ระยอง บ่นให้ใครคะบ่นให้ยายอะไรไม่รู้เขาชื่ออะไรไม่รู้ยายเมื่อกี้เขาบอกลงน้ำแข็ง ไม่ฝากมันฝากไม่ได้จะมาฝากดวงฝากอะไรเนี่ยฝากทุเรียนน่ะได้เดี๋ยวจะปักตะกร้าเนี่ยทุเรียนซื้อขายไม่กินกัน โอ้โหเอาตังไปฝากดวง ไม่ค่อยจะเตือน ก็จะไปฝากได้ยังไงล่ะ ดวงใครดวงมันชีวิตใครชีวิตมันจะไปฝากคนนั้นฝากคนนี้มันง่ายเหรอมันง่ายมันฝากไปซื้อของในตลาดหรือไง ฮะชีวิตอะ ชีวิตมันง่ายเหมือนกับฝากไปซื้อของในตลาดเหรอ ไม่ค่อยจะเตือน มันถึงไม่ไปไหนกันสักทีอะเชื่อแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องกัน เชื่อแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องไอ้เรื่องเป็นเรื่องไม่ค่อยจะเชื่อกันไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องขยันเชื่อขยัน ศรัทธากันดีนัก คนมันถึงชุบตัวเป็นผู้วิเศษกันเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเขาจะแฉอีกไม่รู้คนไหนคนไหนเนี่ยกราบเท้ากราบตีนกันเนี่ยไปไหนต้องเดินพรมแดงให้คนกลางร่ม เดี๋ยวระวังให้ดี มึงจะได้เข้าไปเป็นอาจารย์ในให้กับนักโทษในเรือนจำอ่ะเดี๋ยวก่อนอีพวกเป็นอ้างตัวเป็นอาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยอีพวกนี้เนี่ย เป็นมนุษย์ปกติมันจะไปเป็นผู้วิเศษยังไงอ่ะ มันจะไปเป็นผู้วิเศษยังไง มนุษย์ แม่หนูชอบมากเสริมดวงเนี่ยคนแก่บอกไม่ฟัง ไปจะไปเตือนแล้วคนแก่บางคนน่ะแก่เปล่าแก่แล้วแก่เลย แก่แล้วแก่เลยทำงานงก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 ไปเชื่อเขาฝากดวงฝากอะไร พวกนี้เตือนไม่ได้เลยอย่าไปเตือน ปล่อยให้แก่ตายไปเถอะ ปล่อยให้แก่ตายไปไม่ต้องไปเตือนค่ะเตือนไม่ได้หรอก อยากเชื่อให้เชื่อไป บางคนก็ขุนได้บางคนก็ขุนไม่ได้แล้วมันแก่แล้วไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากโบราณเขาสอนไว้ โบราณนะครับสอนไว้แล้วเราเชื่อโบราณสิ โบราณเขาก็พูดไว้แล้วไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก ดัดไม่ได้แล้วไม้แก่ เชื่อไปเถอะใช่ไหมคะทุกคนขอจอเข้าใจมาค่ะ 70,000 ใจแล้วเนี่ย ต้องให้วีนตลอด
เพลงลูกทุ่งสุด
ไป 70,000 ใจแล้วไป กด ฝากดวงอะไรมึงฝากเงินใส่ธนาคารดีกว่า ฝากเงินใส่ธนาคารน่ะรวยเลย ใช่พูดถูกพูดดีมากมึงอย่าไปฝากดวงอะไรมีแต่เสียเงินค่ะฝากเงินในธนาคารดีกว่ามีแต่รวยขึ้นรวยขึ้น ไม่เตือน ฝากเงินในธนาคารโน่นจะได้มีตังค์ ตั้ง999 บาทนั่นน่ะ ลำบากเมื่อไหร่ก็ถอนออกมากินได้ฝากดวงอะถอนออกมากินได้ไหมฝากดวงอะ คนที่รวยรวยอะมีแต่คนทำพิธีกรรมทั้งนั้นแหละ คนที่ทำพิธีกรรมอะรวยเอารวยเอา ใช่ไหมครับพี่อีท ดิฉันไม่เคยชวนใครทำอะไรพวกนี้ค่ะดิฉันถึงพูดได้ ไม่เคยชวนคนทำพิธีกรรมอะไรพวกนี้ค่ะฝากเงินในธนาคารสิมีแต่จะรวยเอา ฝากดวงมันได้อะไรถอนได้เหรอ ฝากไว้กับมันแล้วถอนได้เปล่า ถอนไม่ได้นะคะ ไป
บ้าน
กดตะกร้านะคะ ไป ก็ไม่เตือน กดตะกร้าค่ะเอาทุเรียนทอดไปกินค่ะไปแล้ว ขอทุเรียนทอด1 ถุงใครใจดีกดตะกร้าให้หน่อย ใช่ค่ะคุณพี่ศิริลักษณ์ฝากไว้ในตะกร้าทุเรียนอันนี้ไม่ต้องฝากซื้อไปได้กินเลยไม่มีการฝากค่ะอันนี้มีแต่ซื้อขาย ไม่รับฝากใครค่ะ กดตะกร้าปุ๊บพรุ่งนี้ส่งปั๊บทุเรียนทอดถึงปุ๊บกินได้ปั๊บจบ แค่นี้พอ 2,000 คน หนึ่งบ้านค่ะ 2,000 คนเนี่ยสัก20 ออเดอร์สิมันไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ไปเนี่ยเพิ่มสินค้าหมายเลข3ลงในตะกร้าและซื้อตอนนี้ได้กินตอนนี้ ไปเอาทุเรียนไปได้กินแน่นอน อยากลองทุเรียนกวนลองเลยค่ะ ทุเรียนกวนอร่อยมากไม่ใส่แป้งไม่เติมน้ำตาลใช้เนื้อทุเรียนล้วนๆในการกวนสีสวยด้วยกวนจากเนื้อทุเรียนหมอนทอง ชาม 1,900 คนค่ะไป ฝากท้องในตะกร้ากดเลย เราฝากดวงอะไรพักก่อนฝากท้องกับตะกร้านี่ กดทุเรียนไปกิน
เอาทุเรียนกวนก่อนลูก
ไม่เอาละ ไปกดเลย 1,800 ท่านใจดีก็กดตะกร้านะคะ ที่ไหนน้องแพรรี่ที่ไหนคืออะไรคะ ที่ไหนคืออะไรคะที่ไหนคืออะไร คำว่าที่ไหนคืออะไรคะที่ไหนคืออะไร กดตะกร้านะคะ 1,800 ท่านกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าเลยไปและอีก2คนกำลังดูสินค้าหมายเลข3ขอบคุณค่ะ หมายถึงอะไรเอ่ย เพิ่งเข้าชมครั้งแรกขายอะไรมีทุเรียนกวนกับทุเรียนทอดค่ะเกรด A พรีเมียมอันเนี้ยที่ปักตะกร้าอยู่เป็นเกรดพรีเมียมนะคะมีส่วนลด2ถุงลด200 2ถุงลด200กดตะกร้าได้เลย2ถุงลด200ค่ะกดตะกร้าเลย1ออเดอร์มา ดูที่ใครจะเปิดบิลแรกออเดอร์แรกค่ะมาเร็ว